ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
คาถามหาจินดามณีมนต์ หลวงพ่อปลอด วัดในปากทะเล จังหวัดเพชรบุรี พระคาถานี้ใช้ได้ร้อยแปดประการ วิเศษนักแล เป็นของหาได้ยาก ถ้าผู้ใดพบจงเอาไปใช้เถิด สุดแท้แต่เราจะปรารถนา สิ่งอันใดทำเอาได้ทุกประการ ก่อนว่าพระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า ชะมัญญาสพุทธคุณัง คุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหก ธัมมคุณัง อัฏฐติงสติ คุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปด สังฆคุณโน จะตุทะโสเจวะ คุณพระสงฆ์เจ้าสิบสี่ ตรีนิคุณามะทาคุณัง คุณแก้วสามประการ นัตถิปะมาโสนา หาที่เสมอมิได้ สิเนรุจะปิตาคุณัง คุณพระบิดาหนักกว่าเขาพระสุเมน เมหะปิตรัง มาตาคุณัง คุณพระมารดาหนักกว่าแม่พระธรณี สัทธาคุณัง สมุทธถามิ คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์หนักกว่าท้องพระมหาสมุทร หิมะวันตัง ยาติคุณัง คุณพระญาติทั้งหลายหนักกว่าป่าหิมพานต์ จักกวาสัง ราชาคุณัง คุณพระมหากษัตริย์หนักกว่าอนันตจักรวาล อัฏฐระคุณัง สมุทธถามิ คุณทั้งหลายแปดประการ โลกะเชฏโถในโลกนี้ อหังวันทามิ สัพพทา ขอเดชเดชะ กุศลของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้ระลึกถึงคุณของท่านทั้งหลายแปดประการ ขอคุณทั้งหลายทั้งแปดประการนี้ จงมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าทำการสิ่งใด ก็ขอให้การสิ่งนั้นจงสำเร็จ สมมุ่งมาตรปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิด พระเจ้าข้า พุทธังเมตตา ธัมมังเมตตา สังฆังเมตตา นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู พระบิดาค้ำชู พระมารดาป้องกัน พระอุปัชฌายะ พระกรรมวาจาจารย์ พระอนุสาวนาจารย์ จงมาเป็นกำแพงเพชรเจ็ดชั้น กางกั้นโพยภัย อุปัทวา ศัตรูทั้งหลาย อย่าได้เข้ามาก้ำกลาย สัพพะรันติง หิวัง การิยะเมตตัง กรุณาไมตรี อินทโมกขัง พิสวา มานะมัง ปิยังมะมะ พุทธังเมตตา ธัมมังเมตตา สังฆังเมตตา พุทธังกรุณา ธัมมังกรุณา สังฆังกรุณา พุทธังละลวย ธัมมังละลวย สังฆังละลวย สังฆังละลวย มะละลวย อะละลวย อุละลวย อุละลวย อะละลวย มะละลวย นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู พระบิดาอุปถัมภ์ พระมารดาค้ำชู ประสิทธิแก่กู สวาโหม สิทธิราชา มหามันตัง จินดาทิโส ภูมิยาโลลัง ทาตัสมิง ทิกทะจักขุ อธิสเล จันทะเก เอวะสมุขี วัตถุติยา มะนีมิหัง มันทนา ปัสสะทัง มาตาปุตตัง วะโอระสัง มาตาโหนติ มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานัง สะมะยะจิตตัง อะสะมะยะจิตตัง เอหิ เอหิ อาคันฉันติ จินดามณี ปิยันมันจะทะนัง ยะสะ ทาสาทาสีโกมัง ปัสสันติ สิเนหัง มาตาปุตตัง วะโลละสัง นะเวเทวะ นะชารีติ สิทธิลาภา สทาโหนติ มาตาปุตตัง วะโอระสัง พุทธังเมตตา ธัมมังเมตตา สังฆังเมตตา เทวาเมตตา อินทราเมตตา พรหมาเมตตา นะเมตตา อะเมตตา อุเมตตา อุเมตตา อะเมตตา นะเมตตา สมณราชา อิตถีโย เสนาชนา สัพพสเน จะปูชิโต สัพพโกธา วินาศสันติ มณีจินดา ปิยปุตตัง อหังสุตตวา เอกังอัน ยะมันยัง อิตถีมะมัง ทิสวา ปิยังทัตตวา สมาตะโตโม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่